อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาภาษาอาหรับนะคะของนักเรียนชั้นป สาม นะคะอ่าเราขึ้นในบทที่บทที่เท่าไหร่คะบทที่สี่นะคะอ่าเรื่องของฮุรูฟจัรนะคะฮารฟูจัรนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูในส่วนของบาร์ในหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะก่อนเริ่มเรียนเลยนะคะเรามาอ่านดุอาพร้อมกันค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกานีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกานีฟะฮมาร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกานีฟะฮมาอามีนอ่ะเรามาดูในส่วนของบากันนะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ยี่สิบแปดนะคะเตรียมดินสอขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราจะฝึกอ่านก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาแปลกันนะคะอ่าดูกันไปทีละประโยคเลยนะคะถ้าเปิดแล้วพร้อมแล้วนะคะเรามาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะไอนะมุฮัมมัดุนฮุวะฟิลกุรฟะติวะไอนะยาซิรุนฮุวะฟิลฮัมมามิวะไอนะอามินะตุฮิยะฟิลมัตบะคิไอนัลกิตาบุฮุวะอะลัลมักตะบิวะไอนัสซาอะตุฮิยะอะลัสซารีริอ่าเมื่อกี้นี้นะคะเราอ่านแบบใส่สระท้ายนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านแบบหยุดกันบ้างนะคะไอนะมุฮัมมัดฮุวะฟิลกุรฟะวะไอนะยาซิรฮุวะฟิลฮัมมาม وأين آمنة؟ هي في المطبخ. أين الكتاب؟ هو على المكتب. وأين الساعة؟ هي على السرير. มาชาอัลลอฮ์นะคะ ทีนี้เรามาแปลกันเลยนะคะไอนะมุฮัมมัดนะคะ จะเห็นว่าฝั่งนี้เนี่ยเป็นคำถาม ฝั่งนี้เป็นคำตอบนะคะไอนะมุฮัมมัดนะคะไอนะแปลว่าที่ไหนมุฮัมมัดก็คือชื่อคนนะคะอ่ารวมกันประโยคนี้นะคะไอนะมุฮัมมัดมุฮัมมัดอยู่ที่ไหนมุฮัมมัดอยู่ที่ไหน มุฮัมมัดอยู่ที่ไหนนะคะคำตอบดูซิมุฮัมมัดอยู่ที่ไหนนะคะฮุวะฟิลกุรฟะติฮุวะเป็นคำสรรพนามนะคะแปลว่าเขาเขาที่ย้อนไปหามุฮัมมัดนะคะฟีในกุรฟะห้องนะคะฮุวะฟิลกุรฟะติแปลว่าเขาอยู่ในห้องเขาอยู่ในห้อง มุฮัมมัดอยู่ที่ไหนเขาอยู่ในห้อง ต่อมานะคะวะไอนะยาซิรว่าและไอนะที่ไหนยาซิรชื่อคนนะคะเป็นชื่อผู้ชายคนหนึ่งนะคะวะไอนะยาซิรและยาซิรล่ะอยู่ที่ไหน และยาซิรอยู่ที่ไหน หรือว่าแล้วยาซิรอยู่ที่ไหน ฮุวะฟิลฮัมมาม ว่าเขาฟีในฮัมมามห้องอาบน้ำนะคะฮุวะฟิลฮัมมามนะคะเขาอยู่ในห้องอาบน้ำ เขาอยู่ในห้องอาบน้ำ ใครเขียนประโยคไหนไม่ทันนะคะให้หนูหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะเขียนเสร็จแล้วหนูก็ฟังต่อนะคะ ประโยคต่อไปนะคะประโยคที่สามวะไอนาอามินะตุ ว่าไอนาอามินะตุ ว่าและไอนะที่ไหนอามินะชื่อผู้หญิงนะคะวะไอนาอามินะตุ แล้วอามินะอยู่ที่ไหน แล้วอามินะอยู่ที่ไหน แล้วหรือและก็ได้นะคะ ฮิยาฟิลมัตบะคีฮิยาฟิลมัตบะคีฮิยาแปลว่าหล่อนนะคะย้อนกลับไปหาอามีนะนะคะใช้แทนอามีนะนะคะฟีในมัตบะห้องครัวนะคะฮิยาฟิลมัตบะคีหล่อนอยู่ในห้องครัว หล่อนอยู่ในห้องครัว ต่อไปนะคะไอนัลกิตาบไอนะที่ไหนกิตาบหนังสือไอนัลกิตาบหนังสืออยู่ที่ไหนหนังสืออยู่ที่ไหนฮุวะอะลัลมักตับนะคะเมื่อกี้เราแปลฮุวะว่าเขาเขามาเลยใช่ไหมนะคะถ้าเป็นคนเนี่ยเราใช้เขาได้นะคะและถ้าผู้หญิงเป็นคนก็ฮิยาใช่ไหมคะใช้หล่อนนะคะแต่ถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยจะแปลว่าเขากับหล่อนได้ไหมไม่ได้นะคะเราก็ต้องบอกว่ามันนะคะใช้เป็นมันนะคะแปลว่ามันอ่ะฮุวะมันอะลาบนอัลมักตับโต๊ะนะคะฮุวะอะลัลมักตับมันอยู่บนโต๊ะ มันอยู่บนโต๊ะ หนังสืออยู่ที่ไหนอยู่บนโต๊ะนะคะ ต่อไปนะคะวะไอนัสซาอะและ ไอนะที่ไหนนาฬิกาอัสซาอะนาฬิกานะคะ วะไอนัสซาอะแล้วนาฬิกาอยู่ที่ไหนแล้วหรือและก็ได้นะคะแล้วนาฬิกาอยู่ที่ไหน นาฬิกามีตามรบุตอนะคะก็เลยใช้ฮิยานะคะอ่าเหมือนอามีนะที่เป็นชื่อผู้หญิงนะคะใช้ฮิยาเช่นกันนะคะฮิยามันอะลาบนอัสซารีรเตียงฮิยาอะลัสซารีรมันอยู่บนเตียง มันอยู่บนเตียง อ่า ใครเขียนประโยคไหนไม่ทันนะคะหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็เขียนให้เสร็จแล้วก็ค่อยฟังต่อนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นประโยคถามตอบนะคะโดยใช้คำว่าไอนะนะคะซึ่งเราสามารถนำไปใช้ถามได้นะคะเช่นเราถามว่าไอนะอุมมีแม่ของฉันอยู่ที่ไหนไอนะอบี ไอนะคับบาบไอนะอาคีคับบาบ ไอนะอุคตีคันซา ไอนะอุคตีจุมาน ไอนะอัคีอุมัร น้องชายฉันที่ชื่ออุมัรอยู่ที่ไหนน้องสาวของฉันที่ชื่อคอนซาอยู่ที่ไหนพี่ชายของฉันที่ชื่อคอบบาบอยู่ที่ไหนนะคะเราสามารถนำไปถามได้นะคะหรือใช้ถามสิ่งของก็ได้ว่าไอนะกะลามีไอนะลกะลัมนะคะเติมยาก็ลามีเติมยาเข้าไปแสดงถึงว่าเป็นของฉันนะคะไอนะ ไอนะอะไรอีกดีไอนะดัฟตัรไอนะดัฟตัร ไอนัลกิตาบนะคะเราไปใช้ถามได้นะคะโดยคำศัพท์ก็ถ้าเป็นผู้ชายตอบกลับเราไม่ต้องใช้คำศัพท์เดิมนะคะเช่นถามว่าไอนะคอบบาบนะคะเราไม่ต้องใช้ว่าคอบบาบฟีเราใช้ฮุวาแทนไปเลยนะคะใช้คำสรรพนามแทนไปเลยเวลาตอบเช่นไอนะคอบบาบฮุวาฟิลมิรฮาดเขาอยู่ในห้องน้ำ ฮุวา في البيت เขาอยู่ในบ้าน หรือถ้าเป็นผู้หญิง هي في المطبخ อ๋อเขาอยู่ในครัว هي في المدرسة เขาอ่าหล่อนอยู่ในโรงเรียนหล่อนอยู่ในครัวหล่อนอยู่ในโรงเรียนนะคะหรือถ้าเป็นสิ่งของก็ฮุวะเฮียเหมือนกันนะคะโดยคำศัพท์ก็สังเกตจาก ตัวท้ายว่ามีตามัรบูตอหรือไม่มีตาถ้ามีตามัรบูตอก็คือเป็นผู้หญิงนะคะอ่ะโอเคนะคะสรุปจากบทเรียนอันนี้นะคะมูฮัมหมัดอยู่ที่ไหนคะอยู่ในห้องนะคะมูฮัมหมัดฟิลกุรฟะนะคะอยู่ในห้องนะคะส่วนยาซิรอาบน้ำอยู่ในห้องอาบน้ำนะคะแล้วก็อามีนะอยู่ในห้องครัวนะคะต่อมาหนังสืออยู่ที่ไหนอยู่บนโต๊ะแล้วนาฬิกาล่ะอยู่ที่ไหนอยู่บนเตียงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำถามในหน้ายี่สิบเก้ากันนะคะอ่ะข้อนี้นะคะเขาถามว่าแบบฝึกหัดนี้นะคะแบบฝึกหัดที่หนึ่งบอกว่าอาจิบอานิลอัสอิละติลอาตียะ จงตอบคำถามต่อไปนี้นะคะอ่าจะมีทั้งหมดสิบกว่าข้อนะคะคุณครูให้ทำแค่ห้าข้อก่อนนะคะอ่ะเรามาดูที่คำถามแรกเลยนะคะคำถามก็มาจากบทเรียนเมื่อกี้นี้เลยนะคะไอนัลกิตาบหนังสืออยู่ที่ไหนจำได้ไหมคะ มันอยู่ที่ไหนนะ บนโต๊ะใช่ไหมคะอ่าหนังสือเป็นเพศชายใช่ไหม มีตาไหมคะไม่มีก็เป็นเพศชายนะคะเพราะฉะนั้นเราเอาคำสรรพนามมาแทนคำว่าหนังสือได้เลยคือคำว่าฮูว่านะคะผู้ชายฮูว่าผู้หญิงเฮียนะคะฮูว่า มัน ฮูว่าแปลว่ามันนะคะมันอยู่ที่ไหนนะคะบนโต๊ะคำว่าบนภาษาอาหรับคืออะ ลา อะลา อะลาโต๊ะภาษาอาหรับคือมักตับใช่ไหมใส่ลิฟลามด้วยอัลมักตา สระท้ายใส่อะไรคะมีอาลาฮัตฟุจัดอยู่มีฮัตฟุจัดคำข้างหลังต้องใส่เป็นกัสรอนะคะก็เป็นอาลาลมักตาบีนะคะตรงตัวมากเลยนะคะ ฮุวะอาลัลมักตาบีฮุวะอาลัลมักตาบี ต่อไปนะคะประโยคที่สองนะคะคำถามที่สองถามว่าไอนะมุฮัมมัดอ่าจำได้ไหมมุฮัมมัดอยู่ที่ไหนเมื่อกี้ เขาอยู่ใน ห้องใช่ไหมคะเขาภาษาอาหรับคือฮุวะในคือ ฟีห้องอัลกุรฟะ ตีฮุวะฟิลกุรฟะตีฮุวะฟิลกุรฟะตีนะคะนักเรียนลองลงไปได้เลยนะคะอ่า คำแปลกับคำศัพท์ค่อนข้างที่จะตรงตัวมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามถามว่าไอนัสซาอะ นาฬิกาอยู่ที่ไหนอ่าจำได้ไหมมันอยู่บนไหนนะ บนเตียงใช่ไหมคะ นาฬิกาเห็นไหมมีตามัรบูตอเป็นคำนามเพศหญิง เพราะฉะนั้นใช้ฮุวาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราจะต้องตอบโดยใช้ฮียะนะคะ ที่แปลว่ามันนะคะ สิ่งของจะแปลว่ามันนะคะ จะแปลว่าหล่อนไม่ได้นะอ่ะ มันอยู่บน บนคืออาลา เตียงคือซารีรใช่ไหมคะคำตอบข้อนี้ก็คือฮียะอะลัสซารีริฮียะอะลัสซารีริ ใส่ชดาให้มันด้วยนะคะ จะได้สมบูรณ์ ฮียะอะลัสซารีริ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ถามว่าไอนายาซิร ไอนายาซิรจำได้ไหมยาซิรอยู่ที่ไหนนะ เขากำลังอาบน้ำอยู่ที่ไหนคะ ในห้องอาบน้ำนะคะ ยาซิรเป็นชื่อผู้ชายต้องใช้ว่าฮียะหรือฮุวาคะ อ่าต้องใช้ว่า ฮุวานะคะ เพราะว่ายาซิรเป็นชื่อผู้ชาย ใช้ว่าฮุวาคำว่าในภาษาอาหรับคืออะไรนะคะอาลาหรือฟี ฟีนะคะ ฟีแปลว่าในนะคะ เขาอยู่ในห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำคืออัลฮัมมาม อัลฮัมมามีนะคะ ข้อนี้ก็ตอบว่าเขาอยู่ในห้องน้ำฮุวาฟิลฮัมมามิฮุวาฟิลฮัมมามินะคะ ใส่ ใส่ชดาบนมีมนี้ด้วยนะคะ ฮุวาฟิลฮัมมามิ และข้อสุดท้ายนะคะ ถามว่าไอนาอามีนะตุ อามีนะอยู่ที่ไหน อ่า เมื่อกี้จำได้ไหม อามีนะอยู่ในไหน ทำกับข้าวอยู่ นะคะ อยู่ในห้องครัวนะคะ อามีนะเป็นชื่อผู้หญิงนะคะ แล้วก็ที่ชื่อก็มีตัวตาด้วย เพราะฉะนั้นใช้ฮุวาได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องใช้เป็นเฮียแปลว่าหล่อนนะคะ เพราะอามีนะเป็นคนนะคะ แปลว่าหล่อนนะคะ จะแปลว่ามันไม่ได้นะคะ ไม่สุภาพ แปลว่าหล่อนนะคะ แปลว่าหล่อน เฮีย อยู่ใน ในคือฟี ห้องครัวคือมัตบัคนะคะเฮียฟิลมัตบัคี เฮียฟิลมัตบัคีหล่อนอยู่ในห้องครัวนะคะ อ่า นี่ก็เป็นแบบฝึกหัดห้าข้อนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ย การบ้านวันนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยแปลนะคะ แปลในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้นะคะ ดูจากวิดีโอได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดห้าข้อในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ อ่า เขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ ถ้านักเรียนฟังวิดีโออ่าถ้านักเรียนฟังอันไหนไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้นะคะแล้วก็เขียนให้เสร็จแล้วค่อยฟังต่อนะคะส่วนข้อที่เหลือเดี๋ยวคุณครูจะมาเดี๋ยวเราอ่าส่วนข้อที่เหลือนะคะเราจะมาทำร่วมกันในคาบในคาบถัดไปนะคะเราจะมาทำพร้อมกันในคาบถัดไปนะคะอ่าคาบนี้ก็แค่ห้าข้อพอนะคะ นักเรียนสามารถเอาประโยคถามตอบที่เราเรียนเนี่ยไปฝึกพูดได้นะคะอ่าฝึกพูดกับพี่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเป็นประโยคง่ายๆเราสามารถนำมาประกอบกันเอาไอหน้ามาผสมกับคำศัพท์ที่เรารู้แล้วนะคะวิธีการตอบก็ฮุวาฮิยาอาลาฟีอาลาบนฟีในนะคะเขาอยู่ในห้องมันอยู่บนโต๊ะมันอยู่บนเก้าอี้อ่านักเรียนลองนำไปพูดดูได้นะคะ อ่าคาบนี้นะคะคุณครูก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ